ดูครับ ปลากระชังครับในร่องน้ำสีแดง
แดงน้ำเงินถอยครับน้ำเงินถอย
ใครจะเจอและเที่ยวนี้มาเจอพรเจ้าย่ามณีนาวาครับพี่น้อง
แดงไหลมาหน่อยนึงครับ
110 ชีวิตใช่ เป็นกีฬาประเภทเดียวในโลกครับที่ใช้นักกีฬาในการแข่งขันเยอะที่สุดครับ
ล็อกทั้งสองทีมครับล็อกทั้งสองทีม
ก็ เอาละครับท่านผู้ชม
ล็อก
ร่องน้ำสี
สิงห์ราชนครเมืองนี้ทันหรือไม่ทันแล้วก็ปลดเกียร์ว่างพจน์ปลากระชัง
สุดท้ายก็พรวดเข้าเส้นชัย
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือครับ ที่9 55 ใบพาย เรือในร่องน้ำแดงครับพจน์ กระปากระชังพบกับเจ้าย่ามณีนาวาครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือเที่ยวร่องน้ำสีแดงพจน์ปลากระชังเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้ มาดูเที่ยวที่10ท่านผู้ชม เที่ยวที่10นั้นก็ประเภทยาวใหญ่เช่นกันครับ55ใบพาย